สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้ามาสวน เป็นหยังล่ะลูกสาว
สวัสดีค่ะ พอดีสิเก็บผักขึ้นฉ่ายไปซอยงานศพเพิ่นนี่แหละเด้อจ้า เพราะว่ามันงามหลาย เอาไปให้เพิ่นเผื่อเพิ่นอยากได้ใส่หยังนะจ้า เผื่อได้ใส่แกงใส่ยำจังซี่จ้า
ต้มข้าวเปียกข้าวหยังมันหลาย
ข้าวเปียก เวลาหมู่เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่ยามคืนนะจ้าเนาะ เก็บให้เพิ่นซอย ไปซอยงาน ถือว่าไปซอยลาวแหละ เพราะว่าผักมันงามจ้า
งามพี่น้อง เอาไปแล้ว เอายายเก็บไปกรุงเทพฯแล้วหอบหนึ่ง วันนี้สิมาเก็บไปซอยงาน
ซอยงาน
จบ ลูกก็มาเก็บโดนเติบละ เก็บได้หลายละเด้อจ้า ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ งามงามงาม ไป บัดนี้ยายเก็บแล้วยายกะ
ไปลงท่งลงทา
ไปลงท่งลงทาต่อ ไปผากเพิ่นก่อน
ไปผากเพิ่นก่อน
ใส่ถุงไปเพิ่น แล้วก็เอาไปผากเพิ่นแล้วก็กลับมาจากเพิ่นก็ ยายก็สิลงท่งลงทา ไปหากินหาอยากเด้อจ้า มื้อนี้ว่าสิไปหม่องสูบปลาน้องสาวเด้อจ้าเด้อ นี่ ครั้งแรกมาจังยายสิได้ไปซอยต่อ ตัวนี้ยายเอาไปผากให้เขา
เอาไปซอยงานเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จับนั่นจับนี่
บ่ได้ขายดอก เอาไปเก็บให้เพิ่นซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้วเด้อ ไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา สิพาไปลงท่งลงทาต่อจ้า
<laughs> คันบ่พอให้เพิ่นมาเอาอีก เออ เออ ปลูกก็ได้ให้พี่ให้น้องกินจังซี่แหละเนาะจ้าเนาะ ยายเก็บผักผากเพิ่นแล้ว ยายก็สิมารีวิว มาหม่องเพิ่นสิสูบปลาเด้อจ้า สระหม่องเก่าเวลาเดิมเด้อจ้าเด้อ สระน้องสาวสิสูบปลาเด้อจ้านี่ สูบปลาถ้าน้องสาวสิมาจากกรุงเทพฯ มางานขาวดำคือเก่าเด้อจ้า พี่น้องกัน เพิ่นก็เลยสิ กันมาเลยสิสูบถ้าเพิ่น เพิ่นก็สิเอาไปกรุงเทพฯ เอาเบิ่ง มันลุ้นมาอันนี้เบิ่งสิได้หลายบ่ สิหมานบ่ <laughs> สินะ โอ้ เขาใส่เอียนเด้อพี่น้องเด้อ นี่กำลังสิมาสูบปลาพัด มาเห็นนำตาหนอมเลยมาอันนี้บ่ถืกซ้ำ เอาพูนได้อันหนึ่งแม่นบ่ พูน เออ เขาใส่ในหู เขาใส่แบบนี้นะ อันหนึ่งนะ โอ้
ของไผเนาะ
<laughs>
เขาเฮ็ดนะ
นะ
เคยเฮ็ดอยู่ ใส่เอ็นวะ
อ้าว ยัง
โอ้ย ว่าสิมาสูบปลาเนี่ยพี่น้อง สวัสดีครับ
<laughs>
ถ้าสูบถ้าละสาว
สูบถ้าละสาว
ละสาวอยู่กรุงเทพ
ละสาวอยู่กรุงเทพ <laughs> อยากหัวตะทองเลย สูบถ้าละสาวเพิ่นว่า อ้าว ถ้าลุ้นเด้อพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งวันนี้ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ยังว่าหาเขียด หากบกะ โอ้ย มันแห้งมันแล้งเนาะ กะหาพอได้ป่นได้หยังอยู่
สูบปลาก่อน
สูบปลาก่อนมื้อนี้ <laughs> หาเรื่อยๆ มื้ออื่นกะ เพิ่นก็ได้เอาช่วงเอาเพิ่นสิออกป่าเนาะ กะเลยสูบท่าสาวจังเอามาเนาะ มื้อนี้จังว่าตะทองว่าเลย โอ้ย หนาวแฮงมื้อนี้ บรรยากาศเฮา อันนี้บรรยากาศ มื้อนี้ลมพี่น้องเอ้ย แน่เบิ่ง แน่เบิ่ง ลมแฮงมื้อนี้ ป๊าด พี่น้อง ลม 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 มื้อนี้ลมแฮงเย็น ก็แฮงแฮง พี่น้องเอ้ย เลย ทอลงแล้ว อันนี้หลานชาย หลานชายมาทำสูบ เอาสูบเครื่อง เครื่องสูบ โอ้ย เขาเป็นเซียน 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 แค่นี้เพิ่นนะ นี่พี่น้อง โอ้ สูบอีหยังอะบ่าวหนอมนี่ หางสูบอันนี้ นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องอะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
พี่น้อง ใกล้สิบกเลยเด้อจ้าเด้อ เราเก็บบัวไปไว้ถ้าแกงนำ เราเก็บ หนาวลมแฮงเด้อจ้านี่ ไอ้เพิ่นดังไฟไว้ถ้าจี่ปลาแบบบ้านๆ เด้อจ้า เบิ่ง แต่มาลุ้นเลยใกล้สิบกแล้วพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว ถังแป๊บเดียวเลยนี่ มาลุ้นว่าจะได้เยอะ จะได้จักถัง
พี่น้องเห็นบ่ ยกขึ้นเบิ่ง ยกขึ้นเบิ่ง โอ้ย กำลังงามๆ พี่น้อง นี่ นี่ บัว ใบก็แจ่วแซ่บ ใบอ่อนๆ อีสานบ้านเฮา กินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย มา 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 ก่อนจะจับปลาเอาบัวก่อน พี่น้องมาเด้อ งามงาม โอ้ย อ้วนตันจุลูเลย
นี่ตาทองลงเอาบัวเด้อจ้าเด้อ เอาไปแจ่วผัก เอาไปแจ่วผัก เอาไปแจ่วน้ำพริก หรือว่าแจ่วป่นเด้อจ้า เพื่อได้เฮ็ดลาบปลาดุกเนาะจ้าเนาะ นี่กำลังเก็บเนี่ย โอ้ย ยอดขาวๆ บวบๆ เลยเด้อจ้าเด้อ มา มาพี่น้อง มาลุ้น มาเก็บ มาลุ้นปลานำว่าปลาสิได้หลายได้น้อยเนาะจ้าเนาะ แป๊บเดียวบกแล้วเด้อจ้าเด้อ มา มาพี่น้อง เอฟซี สุผู้สุคน มาเก็บเด้อจ้าเด้อ อย่างงามเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย ตาทอง ก็นั่นนั่นเด้อ นั่น เบิ่งไป ปลาค่อใหญ่เด้อจ้านั่น เขามาลุ้นเลย สิใหญ่ ใหญ่ส่ำขายายบ่บุนั่น อุ้ย พูน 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 อุ้ย อุ้ย
ว่าจะบ่มี
หรือว่าจะบ่มีเนาะ
เออ มันหนาว มันหนาว
มันหนาว มันเลยมุด มันเลยมุด
มันเลยลี้
มันเลยลี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่นๆ เออ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ มาลุ้นเบิ่ง สิได้หลายบ่ เออ นี่ นี่ มา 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 เอาทุกอย่างที่กินได้นะจ้า นี่บัวก็งามๆ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นั่น กำลังขอน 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 เออ พี่น้อง พูน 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 เออ หลาย หลาย อู้ พี่น้อง มา มา มาเด้อ มาจับให้ได้ หา หา เออ เอา เอา ลุย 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 มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แขนแตกๆ เลย เออ เออ พากันกำลังมา กำลังพากันมา ซอยกันจับเด้อจ้าเด้อ นี่ มา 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 พี่น้องแฟนคลับ มา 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 มาจับด้วยกัน ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ เออ ดูพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เออ เออ เอ้า นี่ <laughs> อิ๊ว จับบ่เป็น เอ้า โต นี่ หมาน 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 พี่น้องมา เออ เดี๋ยว เดี๋ยว หลายนะ เอาอีกุ้ง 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 โอ้ย พี่น้อง แต่ลูกแต่หลานมาลง <laughs> ลงเก็บบัว ลงเก็บบัวไปให้เฮือนงานเด้อจ้านั่น เอาไปแจ่ว มีหยังพี่อ้าย เออจ้า เฮือนยายสาว เฮือนตานาย ตานายก็ตายนี่แหละ นี่เอาไปซอย นี่ นี่จ้า นี่เอาไปให้หมู่เพิ่นแจ่ว โดยรวมหยัง โดยรวมช่วยกันเนาะพี่อ้ายเนาะ เออ ทำงานเราต้องช่วยกัน เห็นบ่พี่น้อง มาเต็มมาใหญ่ ลงจับตาทอง เออ มีตัวใหญ่ๆ เลยเนาะเฒ่าเนาะ เออ เออ ตาทองมันๆ ตาทองได้สองตัวแล้ว เออ หมานหมานหมาน จักโล โลหนึ่งนะ ป๊าด สามตัวแล้วเด้อจ้า ได้แล้วค่ะ เออ ปลาพี่น้อง เอา ลุย ลุย เขาลุย ปลาดุกหลายหลายๆ พูน แม่หยังปลาหลายนะ ฮะ ปลาดุกหลายติ ปลาดุกหลายแฮงเลยนะ มา มาพี่น้อง ไผว่า อู้ มีตัวใหญ่ๆ เนาะพี่อ้ายเนาะ
มาให้กันจับ
เดี๋ยวยายก็บ่ถ่ายอันนี้ดอก ยายสิสรุปเบิ่งสิได้หลายได้น้อยเนาะพี่น้อง มันหลายอยู่ คันถ่ายก็สิยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอาลุ้นเบิ่ง หาเถอะ จับปลาก่อนเพิ่นวะ
จับปลาก่อน อุ้ย พุ้นตัวใหญ่ พุ้น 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 พุ้น
โอ้ย
พุ้น พุ้น
อ๋อ ท่วม
ระวังปลาค่อแล่นตำ ระวังปลาค่อแล่นตำด้วยนะ
ปลาดุกน้อยหลายๆ เด้อ แม่น
มันตายกูแท้บ่เอาเลยพี่อ้าย
แดงอาบน้ำละแดงเอ้ย
เออ เออ โอ้ คุ้มเลย เออ นั่น นี่ เออ เฮ้ย เพิ่นว่าปลาหลายหลายเพิ่นว่า
มีแต่ปลาดุก
อีกุ้งนะ คุนั่นเด้ คุมาแล้วเฒ่า
เดี๋ยวโทรมาจับอีกุ้งแล้ว เขาว่าพ่อจับปลาเขาว่า
เอากุ้ง เอาอีกุ้ง เอานั่น เอาคุไปให้พ่อ เอาอีกุ้งไป หนึ่ง สอง เออ
จะแม่นเนาะ เกือบปักแอวเรา
ได้ขึ้นมาอีกแล้ว ได้ขึ้นมาอีกแล้วซ่าหนึ่ง <laughs> ป๊าด พี่น้อง พู้น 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 เออ มีตัวใหญ่ๆ ป๊าด ป๊าด พี่น้อง จับ เก่ง เอา จับปลาค่อใหญ่ๆ เอามาไว้กลางๆ ทีละเนาะ ปลาสิโดด สาม ห้าล่ะ หก เออ อุ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ นี่ในกอบัวนี่พี่น้องเอ้ย
จับปลาค่อมัน คอมันก็แล่นไปเนาะ
แดดส่องก็ขอโทษขออภัย ยายบาทจับ <laughs> จับปลาเป็นบ่เนาะนี่เนาะ พี่สาวนี่ เอาจุ๊บ โอ้ ปาด ยายบาทจับบ่ได้ ยายบาท โอ้ย เออ ได้ คุ้ม คุ้ม ว้า เป็นบ่เนาะนี่ เป็นบ่เนาะนี่ โอ้ย ตาย นั่น นี่ อ่ะ โอ้ บ่ บ่ พี่น้อง ปลาค่อใหญ่อยู่ในหม่องไหนพี่อ้าย ติ เออ เนาะ หลายแต่ปลาดุก <laughs> เออ คนล้างปลาสามคนอยู่นี่ คนจับปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคน ฮะ <laughs> มานำเรื่อยเนาะ เอ้า ก็นี่แหละคนก็ซอยกันดีเนาะพี่น้อง ฮะ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง สิได้หลายบ่พี่น้องเอ้ย เป็นอันนี้อยู่นี่ นี่ นอนอาลาดดีๆ อยู่นี่ นี่ เห็นบ่ บ่แม่นขอนไม้ได้จ้านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว เออ เอาถั่วคุ้มเลย คุ้มเลย เอื้อนั่น อู้ พี่น้อง เห็นบ่ นั่น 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 ป๊าด นี่มาเฮียงกันละสามโตนี่ นี่ อาดลาดเลยนี่ นั่นลงไปอีกล่ะ เออ นี่ตัวงามๆ เลยพี่น้อง แม่นหยังเฒ่าพูด เด้อพุ่น เออ หมานหมาน หลายหลายหลายพี่น้อง มา มา
เรื่องแรกเว้ย มันบ่อันนี้มีคู่สา ว่ามือสากะยานอันตราย
นี่ เดี๋ยวยายสิไปสรุปใหม่นี่ อุ้ย หลายดีพี่น้อง เอาถั่ว เอาถั่ว เออ เอาเลย <laughs> เอา ไปเลยตาทอง ลุย เออ พี่น้อง ปีนี้ หลายหลาย เออ ตัวนี้ ทันบ่น้อ เออ เฒ่าสู้ เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ พี่น้อง แจ๋วแจ๋ว ไปถึง <laughs> กดไลค์ กดแชร์
ไลค์ให้ข่อย
เฮ้ย ถือ ถือ เออ ถือไว้ก่อน เอาเด้อพี่น้อง มาเอาเด้อ ป๊าด ได้เบิ่งกระสาหนึ่งขึ้นมาแล้วเด้อจ้านั่น โอ้ย พี่น้องนี่ เออ เออ เอา เออ พี่น้องเอ้ย ปาด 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 มา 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 มาเอาในพี่สาวเด้อ เออ
มันก็จะรออยู่ในที่แขกมันหนัก กูยืนบ่ได้
สะน้องสาว อุ้ย พี่น้องมัน
ดึงงานเอาไว้นะ
เออ ปาด กระสาตัวนี้ เออ นั่นๆ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ งามๆ เออ เอามาเทื่อละ เย้ เย้ เออ เออ พวกจับทั้งเทิงก็เฮว เออ ให้แต่เฮวดีคักพี่น้อง
เอาสานี่แม่แฮงจับแฮงหลาย
เนาะ
ไปเลย
มันออกมาแต่ทางไหน
ออกมาแต่ไหน
เออ เล่าเขาเอามาเซ็นก่อนเด้ บอก เออ บอกเจ้า ให้เจ้าหน้าเพิ่นให้ บ่ต้องเอาเสื่องเพิ่นว่า
เออ เซ็นคือกันเหรอ
เนาะ กัน โอ้ พี่น้อง ปีนี้บ่มีปลาเข็งดอก ปลาเข็งมันอยู่เทิงเบิด มีแต่ปลาดุก พู้นเห็นบ่ พู้นเห็นบ่ พู้นนอนละงองแซวอยู่พู้น ห้าหกเจ็ดโตพู้นแหละพู้น ขึ้นไปเทิงๆ พู้นนะ หม่องนี้นะไปบ่ได้ มีแต่ปลาเลยนะ นี่ได้ขึ้นมาอีกแล้วกระสาหนึ่ง เออ ตอมไปหมดแล้ว บัดนี้พากันลุยขี้เก่านี่จ้าเด้อ ยายก็สิไปสรุปสิได้หลายได้น้อย สูงผู้เด้ง นั่นถุงปุ๋ยอยู่ข้างนั่นเด้อ <laughs> จับแล้วแล้วนี่ เป่งน้ำลงแล้วนี่
เดี๋ยวสิไปสรุปอยู่เฮือน
เดี๋ยวไปสรุปอยู่เฮือนเด้อจ้า ปลามันยังหลายอยู่ <laughs> สิให้ ถ้าเอารอบใหม่ ถ้าเอาแนว เด้อจ้า เดี๋ยวสิไปสรุปอยู่เฮือนเด้อจ้า <laughs> วิถีชีวิตบ้านเฮา เห็นบ่พี่น้อง โย่ แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว อิ๊ว อิ๊ว <laughs> ไป ไป จอดด้วย จอดด้วย น้อง
เฮาอยู่ดอนปานนี่ เขาบ่สงสัยในบ่ว่าเฮาติด
เอ้ย กว่าสิขึ้นได้ ขี้เกือบแตก <laughs> อยู่กันจนว่า ไม่บอกเลย ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว ยายก็ควบขี่รถอีแต๊ก ขี่รถไถ มีหมานำทางเลยหมู่เฮา มา มาแดงมา ถามไปยัง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหลายคักพี่น้องเอ้ย มันมาถาม หนักปลา รถติดลมสู้กันอยู่ อยู่กันจนว่ามีแต่แม่ญิง ผู้ชายมาเฮือนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หนักครับ หนัก
หนักปลาติดลมยังวะ
หนักปลา
เออ ปลา ปลา พี่น้อง เออ เออ
ปลาหลายปีนี้ ปลาหลายพี่น้อง
เออ เออ สาม เออ เอาตัวใหญ่ไว้แต่ตัวใหญ่ก็ได้จ้านี่ เออ มัน
ใหญ่เด้อจ้า
ได้หลายอยู่นี่ นี่ละ ตัวใหญ่มันเด้อ ซุ่มตัวใหญ่ ตัวนี้ซุ่มตัวน้อยเด้อจ้าเด้อ เออ นี่ใส่อีกถังหนึ่ง ยายก็สิจบคลิป ปลาดุก นี่ปลาดุก เดี๋ยว ถังนี่ นี่ อุ้ย
เปิดน้ำมาอีกนะแขก
เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สูบตั้งแต่ 5 ปีหยังที่แล้วมาบ่ได้ซ้ำนี่เลย ปีนี้มันมาแต่ทางไหนอะ อู้ หลายหลาย
ซุปีมาบ่เคยได้ซ้ำนี่จ้า
ยังวะ บ่เคยเห็นเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เออ สระนี่เป็น เออ บ่เคยพ้อจังซี่เลยพี่น้อง เห็นบ่ ป๊าด กำลังพ้อเลย
กำลังพ้อ กำลังพ้อ
กำลังพ้อเลยพี่น้อง หมานๆ ตัวนี้ อุ้ย ปลาดุกก็เป็นถังๆ เออ ปลาดุกถัง สองถังเลย
นี่มันเนี่ย
เออ
เนี่ย
จ้าเด้อ ยายกะสิจบคลิปไปมาหา
อย่าเสริม
หาปลาเด้อจ้าเด้อ ยายกะสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ใจยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน แล้วคอยติดตาม
กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
เออ จ้า จ้า เจ้าคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ จบ <laughs> โอ้ ได้หลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้ รัวๆ ไปเลย